ครับวันนี้จะมาสอนการตรวจเช็คนะครับ ตัวเครื่องเบื้องต้นนะครับด้วยแผ่น Green Tile Check นะครับกับเครื่อง วัดสีนะครับ MiniScan EZ นะครับ พอร์ตที่ใช้นะครับจะเป็นพอร์ต Standard นะครับ พอร์ต แอล เอ วี นะครับตัวนี้ นะครับขั้นตอนแรกครับ ไปที่ ฟังก์ชันนะครับ Diagnostic นะครับ ซึ่งตัวที่เราจะใช้คือ Green Tile Check นะครับเลือกแล้วเลื่อนลูกศรไปทางขวา แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ตรวจเช็คนะครับ ว่าค่า Standard ที่หลังแผ่นนะครับกับที่ตัวเครื่องตรงกันไหมนะครับถ้าไม่ตรงให้ทำการแก้ไขนะครับถ้าตรงกันแล้ว ให้กดไปขั้นตอนต่อไป Go ครับ ตัวเครื่องนะครับจะให้ทำการ Standardize เครื่องนะครับ ด้วยแผ่น Black Card นะครับ ต่อไปนะครับให้ใช้แผ่นขาวนะครับไว้ทายตัวนี้ ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะเอาแผ่นเขียวตัวนี้นะครับ วางไว้ที่พอร์ตนะครับลักษณะนี้ให้แนบนะครับ แล้วก็ ทำการกด go ครับ ซึ่งค่าที่ได้นะครับตัวนี้ ต้องมีค่านะครับ difference ของ x y z เนี่ยต้องไม่เกิน ศูนย์จุดสาม นะครับ ซึ่งถ้าแสดงว่างี้เครื่องยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับถ้ากรณีที่ ตรวจเช็คแผ่นเขียวแล้วมีค่าเป็นเฟลนะครับแสดงว่าตัวเครื่องเนี่ยมีปัญหานะครับอย่างเช่นตัวอย่างอาจจะเป็นที่ ค่าแสงนะครับในการวัดตัวอย่างต่ำนะครับหรือว่า แผ่นเขียวของเรานะครับ สกปรกนะครับเบื้องต้นให้ทำการทำความสะอาดก่อนแล้วลองเทสใหม่อีกครั้งนะครับ